สู้ๆสู้ๆแม่เอ้ยเนาะ
แม่ก็อดบ่ได้ลูกเอ้ย
โดยโดยโดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแม่เอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะขอโทษขออภัยนำเนาะแม่เนาะแล้วก็
โดย
เสียใจนำเด้อแม่เด้อเนาะที่ว่าสูญเสียลูกชายไปเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย เพิ่นจักปีก่อนแม่
29บ่เท่าใดนี่แหละแม่น
29บ่ เพิ่นเป็นลูกชายแนวใดก่อนนี่ คนแรกบ่
แม่น แม่นผู้ใหญ่กว่าหมู่
โอ้ยแม่เนาะ มาอยู่นำบ่ทันได้พอหล่นว่า จากกันไปอีกเนาะแม่เนาะ
โดย
โอ้ เว้ามาก็ตามใจแม่เพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อตามใจแม่เพิ่นอีกแล้วพี่น้องทางบ่แสนก็ได้เนาะ ได้สบายนี่ สู้ๆสู้ๆแม่เอ้ยเนาะ
แม่ก็อดบ่ได้ลูกเอ้ย
โดยโดยโดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแม่เอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ ยังบ่ทันได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นซ้ำพี่น้องเอ้ยทางบ่แสนมาก็ได้เนาะ
โดย
เพิ่นเป็นโรคหยังก่อนแม่
จักเพิ่นเป็นหยังเป็นรอยบ่เป็นหยังแม่ก็บ่รู้
เป็นรอยบ่
แม่น
แบบเป็นรอยแล้วย่างบ่ได้สิบ่แม่
แม่นย่างบ่ได้ติงบ่ได้เลยปากก็บ่ได้
อ๋อ
ถามหยังก็บ่รู้เรื่องหยังเลยเว้าก็
ถามหยังก็แม่นบ่ได้ปากบ่ได้เว้าหยังเลย
แม่นเว้าบ่เป็นเลย
ตั้งแต่เพิ่นมาส่งนี่ก็มาอยู่กับแม่นี่ก็บ่ได้เว้าได้จาเลย
บ่เว้าบ่
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังว่าสิเข้าไปหาทางแม่แตเพิ่นพอดีเนาะ มาแต่ไสเด้อันนี้แม่ โดยสบายด
มาแต่อันี เจ้าเขาอยู่โรงสี
เอาไปเอาเข้า
โดยไปสีขาวแล้วพระเจ้าเพิ่นบ่อยู่
โอ้ใช่ ใช่ อ๋อผู้เจ้าเพิ่นบ่อยู่
โดย
ก็เลยมาแต่โตบาดนี้บ่ได้เข้าซ้ำ
โดย โดย
โอ้โดยโดยโดย
เพิ่นมาแต่เวียกเพิ่นมาแลงพุ่นแหล้ว
อ๋อ อ้อแม่เพิ่นก็ออกมาใหม่แล้วบาดนี้เนาะ
แม่นเพิ่นมีเพิ่นก็ออกมา
เอ อ พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าออกมาแต่หาน้องกิ๊กเนาะ ก็เลยมาแวะทางอัน แม่แตก่อนเนาะมาอัปเดตถามไทยก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้ามาแต่โดนเลย ฮ่าโธ่เป็นจังใดเด้เนาะ บ่ได้เข้ามาแต่โดนพี่น้องเอ้ย พอโธ่โอ้ทางเข้าไป
กับป่า
<laughs> เออจะเป็นป่าบ่ได้เนาะ อืม โอ้แต่ว่าป่ากล้วยป่าหยังก็ใหญ่บ่ได้นี่เนาะ อยู่เฮือนกับไผมื้อนี้แม่
อยู่กับลูกที่เขาโรงเรียนแหละไปโรงเรียน
อยู่กับลูกผู้เข้าโรงเรียน ผู้ใดน่ะเข้าโรงเรียนน่ะ
ทำแหลกับอัน แม่ง
อืม ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เลย
มีแต่ไปเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นมาอยู่มาหยัง
โอ้เครื่องเนาะ เออ เออลุงนั่งเนาะ <laughs>
โอ้ยเมียนยังบ่ได้เมียนเลยแม่
เออคือพ่อตอนน้องนางเพิ่นนั่งอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะใช้น้องนางเพิ่นเป็นจังไดซุมื้อนี้แม่
น้องนางเพิ่นก็อยู่เวียงพู้นแหละเพิ่นก็
ไปเวียงนะบ่แม่
แม่น
โอ้เอ้าไข้แน่นะบ่เพิ่นเป็นจังไดเนี่ยอาการเพิ่นน่ะ
ไข้แด
ไข้แน่เนาะ
แม่น
เอออ่า
มาแต่โรงหมอแล้วเพิ่นก็อันนั้น
โดยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ไข้แน่ให้กินหักใหม่อยู่หั้นแหละเพิ่นก็ได้
นั่งอยู่หม้องใดเนาะแม่นั่งแปลนก็ได้เนาะ อ่า
เพิ่นก็ไข้แน่แล้ว
อยู่นี่ก็ได้อยู่นี่ก็ได้ ตั้งแต่ ทางน้องนางเพิ่นเข้าอันโรงหมอพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็บ่ได้เข้ามา เยี่ยมยามอัปเดตอาการเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
วันนี้ก็ มีโอกาสได้เข้ามาทางบ้านดงเกิมเนาะ มาอัปเดตถามไถ่ทางแม่แตก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
โธ่ เนาะช่วงมื้อนึงนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังแม่เกี่ยวข้าวบ่
เกี่ยวข้าว
อืม
เกี่ยวก็บ่ได้หลายนะแม่นั่นเด้
อืมเกี่ยวแล้วหรือบ่
ได้ข้าว 11สอบแล้วก็เฮ็ดข้าวปลูกแห้น่แล้วก็
โอ
ยังเท่านั้นแหละ
อ๋อ
ยังเหลือ4สอบแล้วก็สิไปแทนเพิ่นอยู่ได้หันยืมข้าวเขาเจ้ากินอยู่น่ะ
อ๋อได้ข้าว11สอบ
แม่น
แต่ว่ายังสิไปแทนเพิ่นอยู่
แม่น <laughs> เหลือ4 สอบ
บ่รู้ว่าสิยังเหลือเท่าใดบาดนี้
โดย
<laughs> โอ้ยเนาะแต่ว่าเราไปยืมเพิ่นมากินก่อนบ่
ยันบ่พอฮอดเพิ่นซำแหละ แม่น
อ๋อ
ยามกลางเก้ากลางสิบหาหยังบ่ได้แล้วก็ไปยืมเพิ่นนะเพิ่นออกกี่ดอกและสอบออกสอบเพิ่นบ่ยืม
อ๋อ ออกดอกอีกข้าวนี่กะ
แม่น
ป๊าดโธ่
เอาสอบหนึ่งก็ไปแทนสองเอาสองก็ไปแทนสี่
<laughs> โอ้ยคักแน่ดีเนาะ
ให้ได้บ่มีบ่อนหาแล้วก็จำเป็นแหละว่าเอ้าหมดก็อย่ามันหากินใหม่
เออ อาเราก็มันบ่ท่วงบ่ทันก็ไปเอามาก่อนเนาะ
โดย
เออ เออหลังนี้บ่ได้มีคนนอนบ่แม่
บ่มีแหละ
เออ
มีแต่งานเฮือนดีจบแล้วก็ขึ้นเทิง
เอ้าคือว่างานเฮือนดีแม่
งานแล้วเพิ่นเสียเลยเด้ผู้อันแม่บอกว่าให้มาเบิ่งนั่นเด้เพิ่นเสียมื้อวันจันทร์เด้
อืม
ปลงศพเพิ่นน่ะ
เพิ่นเป็นแนวใดก็แม่อันเรื่องราวเพิ่นน่ะ
เพิ่นป่วย ป่วยแล้วก็
เพิ่นมาแต่ไสอะน่ะแม่
คนมาส่งแปลว่าลูกผู้นี้เพิ่นบ่ได้อยู่นำแม่หั้น12 ปี บ่ได้อยู่นำกันน่ะบ่ได้เห็นจักเพิ่นไปไสแม่นผู้ชาย
ลูกชายบ่
อัน
ลูกชาย
อ้ายอันนางเพชรเด้
โอ
ผู้เป็นอ้ายนางเพชร
้ อ้ายผู้ชื่อเพชรอันที่ว่าเอื้อยเพชรนั่นบ่
หนีจากแม่ แม่นอ้ายผู้นั้นแหละ
โดย
เพิ่นหนีจากแม่โดนแล้วบัดนี้เพิ่นป่วยแล้วก็เพิ่นท้าวหาแม่หาพ่อแล้วเพิ่นก็มาส่งก็เลยบ่ยังเพิ่นก็เสียชีวิต
อื ม เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านจักปีเกาะ
12 ปีแล้วเพิ่น
12 ปี
แม่น เพิ่นหาก็มาปีนี้แล้วเพิ่นป่วยแล้วเพิ่นก็เขามาส่ง
อ๋อ อ๋อ
ญาติมาส่ง ว่าป่วย
โอ
ก็เลยบ่ดี
้
เป็นรอยเป็นหยังนะ
มาอยู่บ้านได้จักปีแล้วแม่
อันเพิ่นผู้ป่วยนี่
โดย
หาก็มามื้อวันพุธ มาวันพุธก็วันจันทร์เพิ่นก็เสียชีวิต
อ๋อ
แปลว่าเพิ่นเป็นหนักเลยนะเขามาส่งก็เพิ่นเป็นหนักแล้วก็
อื มเนาะพี่น้องเนาะ
ปัวนำก็บ่ทัน
อ่า ก็มื้อนั้นทางแม่เพิ่นก็โทรบอกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็
โดย
ยังบ่มีโอกาสได้เข้ามาแม่เอ้ยเนาะก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆแม่เนาะ
แม่ก็ อยากให้ช่วยเหลือหั้นแหละโดย โดย
มาบ่ท่วงบ่ทันเด้อแม่เด้อ
โดย
เนาะว่าสิมาอัปเดตอาการให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า
โดย
เพิ่นก็มาบ่ท่วงบ่ทันก็จั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะแม่เนาะแล้วก็
มาก็ โดย โดย
เสียใจนำเด้อแม่เด้อเนาะที่ว่าสูญเสียลูกชายไปเนาะ
โดย
อือพี่น้องเอ้ย เพิ่นจักปีก่อนแม่
29บ่เท่าใดนี่แหละแม่น
29บ่ เพิ่นเป็นลูกชายแนวใดก่อนนี่ คนแรกบ่
แม่น แม่นผู้ใหญ่กว่าหมู่
อืม โอ้ยแม่เนาะ มาอยู่นำบ่ทันได้พอโดนว่า จากกันไปอีกเนาะแม่เนาะ
โดย
อ้อ เว้ามาก็ตามใจแม่เพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม กำลังนั่นนี่บ่แม่ อ้าวตามใจแม่เพิ่นอีกแล้วพี่น้องทางบ่แสนก็ได้เนาะ เฮ้ยจั่งใดซะบาดนี้ สู้ๆสู้ๆแม่เอ้ยเนาะ
แม่ก็อดบ่ได้ลูกเอ้ย
โดยโดยโดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแม่เอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ ยังบ่ทันได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นซ้ำพี่น้องเอ้ยทางบ่แสนมาก็ได้เนาะ
โดย
เออ เพิ่นเป็นโรคหยังก่อแม่
จักเพิ่นเป็นหยังเป็นรอยบ่เป็นหยังแม่ก็บ่รู้
เป็นรอยบ่
แม่น
เออแบบเป็นรอยแล้วย่างบ่ได้สิบ่แม่
แม่นย่างบ่ได้ติงบ่ได้เลยปากก็บ่ได้
อ๋อ
ถามหยังก็บ่รู้เรื่องหยังเลยเว้าก็
ถามหยังก็แม่นบ่ได้ปากบ่ได้เว้าหยังเลย
แม่นเว้าบ่เป็นเลย
ตั้งแต่เพิ่นมาส่งนี่ก็มาอยู่กับแม่นี่ก็บ่ได้เว้าได้จาเลย
บ่เว้าบ่เป็นเลย
แต่ว่าเพิ่นรู้บ่เพิ่นรู้บ่
รู้ รู้คันว่ากินหยัง
ว่าอยู่
กินบ่อันนั้นอันนี้เพิ่นก็มีแต่แกว่งหัวคันเพิ่นบ่อยากเพิ่นอยากเพิ่นก็งึกหัวเอ้าเพิ่นปากบ่เป็นเด้
อ๋อมีแต่ว่าเราเว้าไปนี่เพิ่นรู้เนาะ
แม่นรู้
แต่ว่าเพิ่นบ่สามารถตอบกับเราได้เนาะ
แม่น
ว่าต้องเว้าได้ว่าเอออันนั้นอันนี้เพิ่นเว้าบ่ได้เนาะ
แม่น เว้าบ่ได้เลยปากก็บ่เป็นแข็งเลยนะ
เออมีรูปเพิ่นบ่แม่
บ่มีแม่ก็บ่ได้ถ่ายไว้เลยรูปเพิ่นน่ะก็ได้ มันไวโพดแล้วก็ บ่ได้ถ่ายน้องนุ่งก็บ่ได้ถ่ายไว้เลย
อ๋อ บ่ได้มีรูปมีรอยเลย
บ่ ไผก็บ่ได้อัดคลิปไว้เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ๋อเพิ่นไปแบบว่า
เอาไปแล้วเพิ่นว่าถามว่าไผก็บ่ถ่ายรูปไว้บ่ได้ถ่ายว่ะ แล้วอะ
อืม ทางอัน เอื้อยเพชรนี่เพิ่นอยู่ไสซะเดี๋ยวนี้น่ะ
นางเพชรเพิ่นก็
มีไผแหน่มา
ไปอยู่ไทย
อัน นี่เพิ่นน่ะส่งสการเพิ่น
บ่มี มีแต่อ้ายเอื้อยน้องนางนี่แหละ น้องก็มีแต่ฝากเงินมาให้ค่าหีบ
อืม
อยู่ผู้อยู่เวียงหั้น
อ๋อ
ผัวนางนางหั้นแหละกับอัน ผู้ชายผู้หนึ่งเด้
เพิ่นก็คือเรื่อง อ่า เรื่องในงานในหยังนี่ถือว่าแล้วแล้วบ่อันบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินหยังบ่แม่
แล้วแหละ มันเฮ็ดน้อยๆหั้นนะแม่ก็บ่ได้มี
อ๋อ
หยังแล้วก็มีแต่ขอเงินนำลูกมาอั่นซื้อหีบนำเพิ่นหั้น
อ๋อ
บ่ได้ศพบ่ได้หยัง บ่มีเงินเด้ แม่ก็ย้านเป็นหนี้เพิ่นแล้วก็เอาแต่หีบเอาแล้วยา
เอาแต่หีบอย่างเดียว
แม่นหีบก็1,700,000แล้วก็แม่ก็ บ่ลูกฝากมาให้บ่พอก็ไปหารับจ้างเกี่ยวข้าว
โอ
<laughs> มาใช้ตื่ม้ ก็บ่ได้แพงดอกหีบเพิ่นก็ 1,700,000เพิ่นเอา
อืม เพราะเราซื้อแต่หีบบ่ได้มีอันแนวครอบแนวหยัง
แม่นบ่ได้มีศพบ่ได้มีศพ
บ่ได้มีศพมีหยังเนาะ
โดย
โอ้ โอ้เนาะมื้อใดก็เพิ่น
ยังสิเฮ็ดแจกข้าวเพิ่นอีกแล้วนี่ก็แม่ก็
มื้อใดนี่แม่
อุกใจอยู่จังว่านี่แหละแล้วข้าวแล้วน้ำนี่แหละแม่สิเฮ็ด
อื ม
เฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วนะแจกข้าวเพิ่น
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
สิเฮ็ดน้อยๆเอานี่แหละแม่ก็บ่มีเนาะพอได้ว่าเป็นหีดเป็นคองว่าแจกข้าวเก็บดูกเพิ่นน่ะนะถอดดูกถอดหยังเพิ่น้
โอ แต่ว่าไปเพิ่นไปส่งสการเพิ่นมื้อใดเดะนี่
ยา มื้อวันจันทร์หั้นเดะ
มื้อวันจันทร์เลยแม่นบ่
แม่น
เพิ่นเสีย
เสียตอนเช้าวันจันทร์แล้วก็ตอนอันนั้นเพิ่นก็ไปส่งเลยนะแม่น
อ๋อตอนเช้า ตอนเช้าวันจันทร์แล้วก็แม่นบ่ายมาก็แม่นไปส่งเพิ่นเลย
โดย
อ๋อ
อันยาคูเพิ่นก็คาเวียกแหน่ ไปเวียกนาไลแหน่ก็ปานนั้นมื้อนั้นหั้นน่ะกว่าสิไวหั้นน่ะ
ครูยาคูนั่นบ่
แม่น
อ๋อแบบบ่ได้ไว้โดนเนาะ
บ่
แล้วก็เนาะไปฮอดเวลาก็ ไปก่อนเลยนะบ่ได้ก็เนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันยากเด้เพิ่นก็ ทางนาไลก็มานำเพิ่น เพิ่นผู้เดียวเด้ บัดยาทานวัดบ้านใต้เพิ่นบ่ได้ไป
อืม
คันเฮือนดีผีตายเพิ่นบ่ได้ไป มีแต่ยาทานวัดบ้านตัวนี้บ้านเทิงบ้านเหนือนี่แหละไป
อืม แต่ว่าอยู่พุ่นน่ะอยู่บ้านใต้เพิ่นบ่ได้นั่นบ่
แม่นเพิ่นบ่ได้ไปได้มีเฮือนดีเฮือนหยังเพิ่นบ่ได้ขึ้นเพิ่นขึ้นบ่ได้เพิ่นคลำบ่จั่งใด
อ้าว เป็นยาคูนี่บ่แม่
แม่นเป็นยาทานแหละ
แต่ เป็นยาคูในทางแต่ว่าบ่ไปเรือนดี
แม่นคันคอนผียังอยู่เฮือนแล้วเพิ่นไปบ่ได้ คันไปแจกน่ะเพิ่นไป
เออ
แจกข้าวแจกน้ำเพิ่นไปได้
โอ้
แบบว่าจักเพิ่นคลำหยังบ่รู้นำเพิ่น
อาๆเนาะเพิ่นถือหยังซั้นเนาะพี่น้องเอ้ย ก็นะ
เจ็บๆโซๆคืออัน
แบบว่าแบบเราเจ็บปวด
ยาคูอันอยู่นำยาทานนี่ก็คือกันขึ้นบ่ได้
ปวดแข้งปวดขาแล้วเราไปนั่นน่ะมันผิดนะแพ้ซี้นะเนาะ
แม่น สิแม่นนำเพิ่นแหละ
เออ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยาคูก็ยาก
เอาก็เฮ็ดจั่งใดแหน่ซั้นเนาะแม่เนาะหมู่เราก็ กับ คนเราแต่ละคนน่ะนะมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
มันก็สิ
พยาธิไผพยาธิมัน
ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสิ
หลีกบ่ได้
ได้ไปไวหรือว่าไปช้าก็สิได้คือกันเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละผู้แต่ละคนก็
โดย
แต่ว่าก็เอา ก็ให้เพิ่นไป สู่ภพภูมิที่ดีเนาะแม่เนาะบัดนี้
โดย
อืม
จั่งใดแหละฮอดยามเพิ่นแหละ
อาฮอดยามฮอดยามแหละเนาะแม่เนาะ
ไป ก่อน ปัวบ่ทันแล้วเฮ็ดได้ซะมันหนักเด้
แต่ที่ผ่านมาได้จ้ะบ่ได้ไปปัวไปหยังอยู่บ่
บ่เพิ่นบ่ได้เป็นหยังใด
อ๋อ
เพิ่นบ่เคยเป็นหยัง
เป็นแบบกะทันหันเลยบ่แล้วก็เนาะ
แม่น เป็นแล้วก็ติงบ่ได้ปากบ่ได้เลยแข็งเลยตนโตเพิ่น
เออ เป็นแบบกะทันหันเลย พี่น้องเอ้ย เอามานั่งตั้งพี่แม่เอ้ยเนาะ อา อืม พากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังซะซุมื้อนี้แหม
แม่ก็หาก็อยู่มื้อนี้แหละ ไปเกี่ยวข้าวช่วยลูก
ไป โอ้ไปรับจ้างบ่
ลูกผู้เอาเมียอยู่พุ่นน่ะบ่แล้วไปช่วยลูก
อื
เพิ่นยังบ่แล้วเด้มีแต่สองผัวเมียเพิ่นได้ลูกน้อย
ม โอ
แล้วก็ไปช่วย้ลูก รับจ้างหั้นบ่ได้ไป
อืมๆไปช่วย
ไปแต่ตอนปลงเพิ่นใหม่ๆไปวิทย์เฮือนดีแล้วก็ไป
อ๋อกำลัง
สองมื้อพอได้
แล้วเวียกนะว่าแล้วก็เนาะแม่เนาะ
แม่น
เป็นไดเรือนชานก็เป็นมันคือเก่าบ่แม่
<laughs> ข้าวอะไร
อา
ธรรมดา
ธรรมดาอยู่เนาะบัดนี้เนาะ
โดย
พากันอยู่จักนำกันจักคนซะเดี๋ยวนี้น่ะ
อยู่สี่คนห้าคนแม่น
สี่ สี่ห้าคนเนาะ
โดย
โอ้
ไปหากิน
ทางน้องนางนี่เพิ่นขึ้นเวียงคือเก่าแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นเซาเป็นปกติแล้วบ่แบบว่าเพิ่นบ่ได้นั่นบ่
จังว่ายังบ่ได้ไปกวดเบิ่งเพิ่นบ่มี เงินไปกวดเบิ่งตื่มอีกนะมันปกติบ่จั่งใดแต่ว่า
อื ม บ่เราติดต่อโทรหาเพิ่นน่ะเพิ่นร่างกายเพิ่นปกติ
แบบว่ามันบ่ได้
แวบเบิดแล้วบ่
แวบหมดแล้วร่างกายน่ะบ่ได้บวม
บ่ได้บวมได้หยังบ่ ปกติตามที่เราเคยเห็นแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เออ ตกใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะตอนที่ว่ามาเห็นตอนนั้นก็จนแบบว่าเอ้า
โดย โอ้ยบ่จักแนวสิเว้าเลยแม่ก็
ว่าเป็นคนละคนเลยเนาะ
โดย
เป็นบวมอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวนี้เพิ่น ไข้แหน่แล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ สิว่าร่างกายเพิ่นปกติแล้วบ่ได้บวมบ่ได้หยังแล้วเดี๋ยวนี้
ตั้งแต่ มาแต่หาหมอบ่แม่
แม่น
ตั้งแต่มาแต่หา
ไปหาหมอก็อันนั้นอีกได้คืนเป็นอีกก็เบิ่งโดนเติบได้
ช่วงที่ว่าเพิ่นช่วงที่ว่าแม่พามาหาไปหาหมอช่วงหนึ่งอะนะแม่
ยาบ่ทันเดะ แม่น พาไปหาหมอมาแล้วเพิ่นก็คืนเป็นอีกได้
อ้าวเขาขึ้นมาเป็นอีก
แม่นคืนเป็นอีกแล้วก็ ซื้อหักยาบ่ทันนะว่าแนวนั้นซะเงินหมุน
อืมแบบว่า
ซื้อยาบ่ทันแล้วมันขึ้นบัดนี้
เราซื้อ กินยานำบ่ทัน
แม่น
ต่อยาบ่ทันเนาะ
โดยแม่นแล้ว
ขาดยาแล้วก็ขึ้นอีก
แม่น
บัดนี้ว่าสิเซาดีๆนี่เซานำหยังซั้นแหม
อันยาเม็ดเพิ่นก็กินได้แล้วก็ยาหางไหม้ก็กิน
โอ
ยาหางไห้ม้แบบว่าสั่งมาแต่ หลักซาวเด้
เออ
หางไหม้อันนั้นกินเป็นเวลาหางไหม้น่ะ
เป็น ยารากไม้ยาอิหยังก็บ่ได้น่ะยาพื้นอิหยังก็
ยาพื้นเมืองยาอันต้มมันเด้แม่นแม่น
ยาพื้นเมืองเนาะยาต้มเนาะ เออ
แต่ว่าเพิ่นให้กินมื้อหนึ่งสามเวลานะสามจอกมันเช้าเพลแลงบ่ให้กินหมดมื้อหมดเว็นดอกยาต้มก็
อาๆ อื
กินเป็นกำหนด
ม
เป็นหักยาอีหลีหักยาเพิ่นน่ะ ก็ว่าดีอีหลีได้หักยาน่ะ
โอ้ เนาะ ถือว่าเป็นบวมเป็นหยังนี่กินลงไปแล้วก็ถือว่าเซาเนาะ
โดย
อืม
เป็น
โอ้จะดีใจนำน้องเพิ่นแล้วจ้ะพี่น้องเนาะตอนแรกคิด
ไข้หลังหั้นแหละ
อยู่เดะเนาะโอ้ยสิจั่งใดเดะสิย้านบ่เซาบ่แม่นหยังดอกเนาะเพราะว่าเราเห็นแล้วก็
แม่น โอ้ยแม่ก็อุกใจบ่เว้าแล้วหม้องหั้นก็อุกใจบ่ย้านบ่ดีก็พอแรง
จนตกใจได้ทางนั้นก็ <chuckles>
<chuckles>
เราบัดบ่มีแน่บัดนี้เนาะคันว่าเราบ่มีว่าเราหาพอได้
โย
อันใช้เจือจุนนำครอบครัวเราก็ยังพอแรงก็พอแรงแหละเนาะ
แม่น
เราบัดบ่มีแน่บัด
เจ็บๆโซๆแหน่เพิ่นแฮ่งโอ๊ยย้านบ่ดีก็พอแรง
เจ็บ แรงโอ้พี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดได้ใด เงินคำกำแก้วเราก็บ่มีบ่แม่นหยังดอกเราคันเรามีเงินนี่ก็ไปหาแพทย์หาหมอมันก็สิท่วงทันเวลาว่าหยังก็เนาะ
นี่เพิ่น โดย โดย
ถ้าว่าบ่มีเงินบัดอ้าวก็ยากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่เพิ่นก็ยังกินยาต่อเนื่องอยู่ได้เพิ่นก็ได้
ก็ยังบ่ได้ปะนะแม่เนาะ
แม่นยังบ่ได้ปะง่ายแหละ
ระวังความกินบ่แม่
แม่นความกินก็คะลำและปลาดอกปลาแดกบ่ได้กินแหละ
โอ
คะลำกินแต่น้ำปลาอย่างเดียว
้ต้องบ่ได้เลย กินน้ำปลา
แม่น
อาหารทั่วไปได้ใช่ไหม
อาหารทั่วไปก็กินอยู่เป็นหมากไม้หมากตอกอาหารแบบว่า ปูปลาน่ะกินได้
อื
แต่ว่าอันเครื่องดองน่ะบ่ได้กินเด็ดขาดเลย
ม บ่ได้ต้องบ่ได้เลยตัวนี้เนาะ
เป็นปลาส้มปลาเค็มมันกินบ่ได้แหละหน่อไม้ดองหน่อไม้แนงมันก็กินบ่ได้เลยแหละ
อ๋อถือว่า กินแล้วรู้สึกเลยเนาะ
แม่นไข้ขึ้นโลดใด
อื
คันกินน่ะบวมขึ้นโลดเป็นว่าปลาส้มเป็นตอนมันก็กินบ่ได้จักดีได้น่ะ
ม อืมๆลูกเพิ่นเป็นจั่งใดเดะเนาะใหญ่เติบแล้วบ่ตอนนี้
ใหญ่เลยเดะย่างเลยเดะ <laughs>
<laughs> ช่วงนั้นก็แฮ่งกินนมแม่อีกบัดนี้พี่น้องโอ้จักอะไรสิคิดหลายอย่างเนาะ
โอ๊ ยบ่เว้า
แม่บัดบ่สบายบัดนี้ลูกก็กินนมนำแหน่บัดนี้
บ่สำบายบ่ลูกเพิ่นแฮ่งกินแต่นม
อ๋อ
นมน่ะก็บ่กินได
เออนมชงนี่บ่แม่
โอ๊ยบ่กิน
อืม
กินเล็กๆน้อยๆนั่นแหละเพิ่นกินก็กินแต่นมแม่นั่นแหละ
อืมๆอา
นมมันเล็กกระชอกกระชอยก็กินอยู่
เนาะ ชวนเพิ่นนี่ก็ เครื่องเต็มอยู่หั้นนี่เนาะ คือว่าแล้วไป
เต็มหกทั้งหญ้า <laughs> มาแต่ไปเกี่ยวข้าวบ่ได้เสีย
<laughs> เออผู้ใดช่วงเวลานี้มันก็เราก็บ่ค่อยมีไป เกี่ยวข้าวเนาะอะไรก็
โดย
อ่า
หากะพักมื้อนี้แหละแม่ก็ได้
บ่แล้วก็ไปอะไรก็
บ่ได้อยู่
บ่ได้ก็ตื่นมานี่แม่น ไปโลดนะบ่ได้ก็แจ้งมาแล้วแม่นไปเลย
นึ่งข้าวสุกแล้วแม่นไปโลด <laughs> บ่ได้อยู่
<laughs> แจ้งมาแล้วแม่นไปโลดเนาะ
บ่ได้มีฮอดเวลาทางป่านี่แต่ไปพู้นแหล้วแล้วเกี่ยวข้าวพู้นแหล้วจั่งสิอนามัยมันนำหมู่นี้ก็ได้
เออ อืมๆๆ อืมๆๆ เออพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ เรือนชานเพิ่นก็ยังงามอ่องต่องคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> พอดีได้หลังนี้มาอีกบัดนี้เนาะพอดีเป็นเรือนครัวเรือนหยังเลยบัดนี้
คือเก่า แม่น
ผู้หม้อแห้งไก่กะโปะเพิ่นก็
ก็ฮุบวางนี่แหละอันนี้ก็ฮุบวางเรือนดีนี่แหละยังบ่ได้เมี้ยนอยู่แม่ก็ไปมาหน้าเลยๆมีแต่เด็กน้อยโรงเรียนอยู่แล้วก็
อ๋อ <laughs> โอ้ยังดีแล้วมามื้อนี้พ้อๆทั้งแม่นี่เนาะ
โดย
แล้วเก่าก็เอ้าว่าเพิ่นบ่สบายแหละเพิ่นไผสิเบิ่งเพิ่นน่ะแหม แต่ว่าช่วงหนึ่งอะนะครับว่าเพิ่น
ช่วงอันนั้นก็แม่นี่แหละเบิ่งอยู่ในนี้น่ะ
เออ
บ่ได้ไปฮอดเกี่ยวข้าวว่าสิบ่แล้วพู้นแหล้วเกี่ยวข้าวโอ๊ยว่าแล้วชาติแล้วแหละว่าบัดแล้วพัดฮอดมื้อวันจันทร์เพิ่นเสียซ้ำแล้วจั่ง
เออ เออ
ปลงเพิ่นแล้วแล้วจั่งได้ไปเกี่ยวข้าวเจ้าของต่ออีกบาดนี้
อื ม ครับเราอยู่เรือนบัดเราก็เบิ่ง ดูแลเพิ่นอีกบัดนี้เนาะ
แม่นดูแลเพิ่นนั่นแหละ
สิแล่นทางใดบัดบัดนี้
เอาน้ำเอาในให้กิน กินน้ำก็บ่ได้ซ้ำนะ เพิ่นมาน่ะก็ได้
อืม
กินได้แต่สองมื้อสามมื้อมื้อที่สี่ที่ห้าไปแล้วก็แล้วบัดนี้แล้วกินก็บ่ได้แล้ว
อื ม
ไปเลยบัดนี้
อ๋อเนาะห้องน้ำนี่เป็นจั่งใดแม่แล้วล่ะบ่
มัน <laughs> แล้วแล้วหมู่
<laughs> มันยังได้แต่ส่ำนั้นบ่แต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่บ่ตัวนี้
แอมจั่งซี้แหละ คือเก่ามันนั่นแหละ
ผู้ทอมมันได้เพิ่นอยู่บ่
เพิ่นอยู่หั้นแหละเพิ่นไปหากินแหละไป
ไปหาขี้ซี่บ่ ฮะ
หาขุดหอยเลื่อยเพิ่นบ่
อ๋อไปตลอดเลยผู้นั้นก็เนาะ
ไปหากินมากินแลงเพิ่นบ่
แต่เก่านี่เลา หาอยู่หากินตลอดเลยผู้นั้นพี่น้องเอ้ย
โดย เพิ่นบ่ได้
ช่วงยามซอกขี้ซี่เพิ่นก็ไปหาขี้ซี่เนาะ
เดี๋ยวนี้บ่อยากมีแล้วได้ขี้ซี่นั่น
บ่เบิดบ่แม่
แม่นเพิ่นเขาเจ้าทางเฮ็ดสวนมาแล้ว
อืม สวนมันเนาะ
สวนมันหมดแล้วเดี๋ยวนี้บ่มีกกขี้ซี่แล้ว
โอ้ โดย
เมื่อนั้นก็เพิ่นสานของหั้นแหละ
น้ำใช้บ่ได้บ่แม่บัดนี้แม่
น้ำน่ะ ใช้ได้มันหักขุ่น
แฮ่งกว่าตัวนี้อีกแม่นบ่
ตัวนี้ก็สงสัยแม่ย้านท่อลุแหละตัวนี้นะโยมคือก็ไหลโจกๆๆลง
อ้าวช่วงหนึ่งนี่คือว่ามันล็อกเลยแหม ใส่กลับมาใช้ได้อีกบ่นี่
แม่น แม่มาลองเบิ่งพัดอ้าวพัดมีน้ำว่ะยามฝนน่ะนะ
เออ
บัดนี้มีน้ำแต่ว่าแม่บ่ได้ใช้มันท่อมันรูมันจั่งใดมันสูบน้ำบ่ขึ้นมันขึ้นน้อยๆ
เบิ่งหาสูบเบิ่งก่อนเด้อ มันขึ้นอยู่บ่นี่
ขึ้นนั่นแหละมันหักอันนั้นมันแบบว่าในนี้มันอยากแตกน่ะ
ไสมันบ่ขึ้นนะวะนี่
หั้นเดะมัน ท่อมันนี่มันแตกอยู่ลุ่มพู้นแหล้วมันน้ำไหลลงหั้นนะแบบว่า
อ๋อ เวลาก้าวมันกะว่าสิขึ้นมาแล้วบัดมันลงก่อนเนาะ
แม่นมันลุลงไปจั่งใดแม่ก็ยังบ่ทันได้แปลงอยู่ หั้นเดะหั้นเดะน้ำหั้นมันไหลโจกๆลงเลยมันบ่ขึ้นมาเทิงแม่น
มันไหลคืน
ย้านท่อมันนั่นน่ะลุ
อันนี้น้ำมาใช้ใช่ไหม
น้ำตักมาแต่นอกพู้นแหละ
เออบ่ได้แม่นอยู่นี่บ่ซะนึกว่าใช้อยู่นี่ได้อันนี้สรุปแล้วนี่บ่ได้จักอันแม่นบ่นี่แม่
บ่ ได้ตอนนั้นน่ะสูบได้หั้นแต่ว่ามันขุ่นมันแดงๆเด้
มาเบิ่งหาไปเบิ่งก่อน โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเมื่อยนำ
<coughs> บ่ได้ใช้หยังว่าแม่อยากปลูกหยังก็บ่ได้ปลูกโอ๊ยจักแม่นลำบากนำน้ำสร้างเด้ว่ะ
น้ำ
<chuckles>
ผู้มาน่ะเห็นสร้าง อันเพิ่นเจาะน้ำอยู่เด้ สร้างอันสร้างใหม่บ่คือว่าเพิ่นซื้อรถใหม่
บ่รู้นำเพิ่นแหละแม่นช่างผู้เก่าหั้นบ่
เพิ่น
อันนี้มันก็หลุด
เออรับประกันไปเพราะเฮ็ดดีๆแล้วก็คือ๊เว้านั่นแหละ
โอ ยแม่ให้มาแปลงนี่ยังบ่ได้แปลงแปลงเองอันนี้ก็ได้ เออเพิ่นมางัดให้อันนี้หักแล้วเพิ่นก็เซยอยู่โอ้ยว่าพอปานกัน
โอ้ ย นี่แหละพี่น้องเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นสิเห็นอีกได้บาดนี้บ่แสนมาอีกมื้อนี้ก็เอ้าใช้บ่ได้เด้อบ่ จักสิแก้ไขวิธีใดพี่น้องเอ้ยเฮาก็
จังว่า
อยากให้ใช้สะดวกอยู่แหล้วแต่ว่ามันแบบเฮ็ดได้มันเป็นไปซี้น่ะ
แม่ก็อุกใจอยู่ค่ะ เฮาสูบด้นๆแล้วก็กะว่าสิเต็มคูแล้วมันก็ขุ่นขึ้นมาแดงขึ้นมาโดยได้น้ำนี่นะ ใช้ได้อยู่ว่า
เฮาต้องใช้ท่อตัวนี้น่ะลงไปลึกอีหลีเนาะแม่เนาะจนสุดพู้นเนาะ
จักว่ามันเจือนจักว่าอันเพิ่นดูดน้ำขึ้นบ่หมดน้ำขี้ตมหั้นนะ เมื่อยแม่ก็เมื่อยท่าคันว่าเฮาสูบด้นๆน่ะมันแดงขึ้นมาน้ำน่ะ
เอาขึ้นบัดนี้แม่
ขึ้นแล้วคันน้ำมันอยู่ขึ้นเด้
เออมันลมเนาะ
แม่น น้ำเฮา
เออแต่ว่าก็ยังสูบได้อยู่ก็
ได้อยู่หั้นว่ามันขุ่น
เออ มาเฮาสูบไปโดนๆมันก็คุ้นเนาะ
แม่นเป็นขี้ตมขึ้นมาแล้วได้เป็นตอนขึ้นมาแล้ว
อ้า ย
แม่จะว่าโอ๊ยว่าลำบากใช้แท้เด้ตักขึ้นโยมก็โยมเต็มคูไว้ก็ด้นพู้นแหล้วจั่งใช้มันได้
มันเป็น
มันนอนพู้นแหละ
สองหน่วยเลยเด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นสิธรรมดาเด้บ่แซ่นมาทางตรงนั้นก็แม่นตรงนี้ก็แม่น
ตัวนั้นน่ะบ่ขุ่นปานใดตัวนั้นน่ะหากแต่ว่าท่อมันแตกบ่จั่งใดมันจั่งบ่ขึ้น
ต้อง ได้ เปลี่ยนพวกนี้เนาะหรือว่าเอาตัวนี้ไปใส่พุ่นบ่
ใช้บ่ได้ได้
บ่ถือกันบ่
มันคนละเบอร์อันนี้น่ะ
เออตัวนี้มันสิใหญ่กว่า
มันบ่ล่มบ่ล่มตัวน่ะ แม่นฝอยมันน่ะบ่ล่มบ่ล่มท่อตัวน่ะแม่เอาไปใส่เบิ่งเลยแม่ว่าสิเอาตัวนี้ไปสูบ
มีแต่ ไป ใส่อยู่พุ่นบัดนี้
แม่น
น้ำก๊อกที่ว่าเพิ่นทางการเพิ่น
ของรัฐเพิ่นเด้ของรัฐของอันนั้นของรวมเพิ่นเฮ็ดให้น่ะไปตักหาบอยู่พู้นแล้วมาใช้
โดย
หลานไปหาบ
อ้าวโธ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ อันเฮือนก็เป็นข้างบักบวบแล้วบาดนี้ <laughs> แม่นบ่บักบวบบ่คือว่าหยังก็
มักอันนั้นมักผักมักผัก
บักผักบ่
มักผัก
<laughs> โอ้คักแน่ดีพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเพิ่นลามขึ้นไปเลยอันนี้เนาะ
มักผัก โดย
อ่า บ่มีงูมีหยังขึ้นไปบ่แม่
บ่เห็นใด
อืม เฮาซะพี่น้องเอ้ยมีแต่ เด้อแม่เด้อทางลูกเองก็สิได้กลับป่าก่อนบัดนี้เด้อ
โดย
ก็โอ้ยเสียใจนำเด้อแม่เด้อเนาะทางลูกเองก็มาบ่ท่วงบ่ทันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดซั้นเนาะ
โดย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  โดย เพิ่นไปก่อนแล้ว
<sighs> ว่าสิมาเยี่ยมมายามซะดอกเนาะ
เสียชีวิตก่อนแล
อืม้
วบ่ทันแล้ว
อืม เดี๋ยวเอาเงินให้แม่เพิ่นไว้ซื้อน้ำซื้อในได้แม่เด้อ
โดย
โดยโดย
ลูกให้อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นยืน
<laughs> โดย พี่น้องเอ้ยพู้นแหละมื้อบัดหน้าบัดในคันว่านั่นก็สิ
สุขภาพเข้มแข็ง เบิ่งผู้เบิ่งคนตลอดไป <laughs> เบิ่งผู้
<laughs>
จนผู้อันนี้แหละ
ติดตามอยู่บ่แม่เบิ่งอยู่บ่
โดย บ่ได้สิเบิ่งปานใดอั่นโทรศัพท์ก็เพแล้วก็ลูกก็อยากเบิ่งเพราะลูก
<laughs> อา เพเบิดแหละ เออ
ของลูกนั่นแหละเพของแม่น่ะบ่ได้เพบัดนี้
เออ
เพิ่นก็เบิ่งแม่ก็บ่ได้ติดตามมีแต่หลานน้อยพู้นแหละ
โดยโดย
ก็อยากเบิ่งก็เบิ่งนำลูกสาวหั้นแหละ
อืม <laughs> เนาะบ่ได้ก็แต่ละคู่แต่ละคนก็บ่ได้อยู่แล้วบัดนี้เนาะพากันไป
โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็ดีคือกันเดะคันเราอยู่นำกันเบิดก็จักสิจั่งใดเนาะ
ไปแล้วเกี่ยวข้าวช่วยแม่แล้วก็
อา
พากันไปอีกแล้วจักหน่อยก็น้องทอมเพิ่นกับผู้นี่ก็สิให้ไปเฮ็ดงานอีก
อื ม
พอได้ซื้อข้าวกินให้แม่นี่แหละแม่ก็อยู่เบิ่งผู้เข้าโรงเรียน
อืม อืม
สองคนน่ะเข้าโรงเรียน
น้องชมพู่เพิ่นเป็นจั่งใดล่ะน้องชมพู่
ชมพู่เพิ่นอยู่นำแม่เพิ่นอยู่ไชยะพู้นแหละ
ไชยะ
แม่น
คือสิเป็นสาวได้ปานนี้เนาะ
แม่นเป็นผู้สาวน้อยแล้วแหละ <laughs> โอ้ยเพิ่นบ่ได้โทรมาหาแม่ได้
<laughs> เออ
<laughs> ไปแล้วก็ได้ เพิ่นสิโทรมา
เนาะ
แม่ว่าบ่แสนถามหาอยู่เด้อชมพู่เอ้ยบ่คิดฮอดบ่บ่มาบ่ <laughs> อยากมาอยู่น่ะบ่มีเงินมาว่ะ
เออ เออ เนาะเพิ่นบ่มาเล่นบ่เนาะคันเพิ่นมาเล่นก็สิ มาเล่นนำอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> เออจั่งว่า
จันพักโรงเรียนก็จักเพิ่นสิได้มาหรือบ่แหละ
อื ม โดยโดยเฮ็ดบุญนี่มื้อใดก่อนแม่เกี่ยวข้าวแล้วบ่
ไป จักจะว่าเกี่ยวข้าวแล้วข้าวพู้นแหละมันยังบ่ว่างนะแบบว่าอ้ายน้องก็ยังบ่ว่างเพิ่นไปใส่
เออ เออคันว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนี่ก็
ข้าวงานเด้
มันก็คือว่าแหละเนาะต้องใช้งบประมาณหลายบ่แม่
ก็สิบ่หลายปานใดแหละแม่บ่ได้แบบว่าบ่ได้เล่าเพิ่นหมดบ้านนะแบบว่าเล่าเอาแต่อ้ายเอื้อยน้องใกล้ๆนี่ยา
เออ เราก็ เฮ็ดตาม
เฮ็ด
เราเองตามเรานี่แหละเนาะว่า
ตาม แม่น
มีแต่ตั้งกองบุญขึ้นแล้วก็
ตามเราบ่มีนี่แหละเฮ็ดน้อยๆเอาหั้นนะ
เฮ็ดเออ เออ
พอได้
เออ
ถอนดูกเก็บดูกเพิ่นน่ะยา
ๆโดยโดย
ให้มันแล้วมันทั่วคันอยู่โดนไปก็ข้าวเบิดนี่ก็แม่ก็สิบ่มีข้าวอีก <laughs> ก็สิไวๆอยากเฮ็ดไวนั่นนะ
เออ <laughs> แขกคนมาว่า นั่นนี่แหละเนาะ ต้องได้เตรียมแนวอยู่แนวกินไว้อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่ามื้อใดนะแม่เนาะ
โดย
รอเบิ่งฟังเบิ่งอันเกี่ยวข้าวแล้วก่อนเนาะ
โดย
เอาเด้อแม่เด้อทางลูกเองก็สิได้
โดย
กลับก่อนเด้อแม่เด้อ
โดย
ทางแม่ก็อยู่ดีมีแรงแม่เอ้ยเนาะ
โดย ลูกก็ให้อยู่ดีมีแรงคือกันเดินทางปลอดภัย
โดย <laughs> โดยพอดีก็ว่าเข้ามานี่ก็แวะทางแม่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ แวะมาพอดีมาหาทางอัน น้องกิ๊กเพิ่นสร้างเครื่องมาเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นแหละนั่นก็
โดย
เลยแวะทางแม่เพิ่นว่าสิเข้ามาตั้งแต่มื้อวานนี้พุ่นแหละแต่ว่าเพิ่นบ่มาส่งหั้นนะแม่เพิ่นนัดเป็นมื้อนี้ก็เลยเข้ามามื้อนี้พี่น้องตอนแรกว่าสิแวะตั้งแต่วานนี้
โดย คันแม่วานนี่ก็บ่พบแม่แล้วแม่ไปนา
พี่น้อง อ๋อไปนาวานนี้เนาะ
บ่พ้อแล้ว ชุมโรงเรียนก็ไปโรงเรียนบ่มีคนแล้วอยู่เรือนไปเบิดแล้ว
<laughs> มาก็มีแต่ม้อยเนาะแม่เนาะ
โดย
<laughs> เอาเด้อแม่เด้ออยู่ดีมีแรงเด้อแม่เด้อโดย
โดย เจ้าสบายดี
เนาะ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อแม่เด้อบัดนี้เด้อ
โดยลูกก็คือกันแหละ เบิ่งแยงดูแลผู้ที่จนยากแล้ว
โดย <laughs> โดยไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่แสนสิได้กลับปะแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่สวัสดีก็บ่หยังเด้อันนั้นเนาะ
หาสัญญาณบ่แซ่นเลย
หาสัญญาณบ่ไล่อยู่บ่
เออสบายดีเด้อเนาะมันก็มีอยู่แต่ว่าบ่แรงปานใด
ออกวินี่แม่นแล้วได้บัดมีแต่หม้องนี้แหละ มีแต่หม้องนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ทางบ่แสนสิได้ขอตัวลำลาไปก่อนเด้อเนาะก็ เสียใจกับทางแม่แต่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าสูญเสียทางลูกชายไปพี่น้องเอ้ยก็ลูกชายที่แบบว่าเพิ่นบ่ได้มาอยู่บ้านนำ10กว่าปีแล้วว่าซั่นนะพอดีเพิ่น ป่วยพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็มาอยู่นำได้บ่โดนแล้วก็จากไปพี่น้องเอ้ยเอาก็ขอให้เพิ่นไปสู่สุคติเนาะไปอยู่ภพภูมิที่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ เสียใจกับทางแม่เพิ่นเนาะสำหรับมื้อนี้ทางบ่แสนสิขอตัวลำลาไปก่อนแล้วผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ